พี่ พี่สั่งข้าวเหรอคะ
ไม่ได้สั่งนี่ เอาไอ้หยงทำไมเพิ่งมาวะ
พอดีกูขับรถหลงทางเลยวะโทษทีว่ะเพื่อน
เหมยนี่เพื่อนพี่นาหยงที่จะชวนมากินข้าวที่บ้านน่ะ
คนนี้เองเหรอที่บอกว่าจะชวนมากินข้าว คนส่งของเนี่ยนะ
อ่ะเข้ามาก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ถอดรองเท้าด้วย ฉันไปถูพื้นเสร็จ
ไอ้ ครั้งที่แล้วอ่ะมึงเลี้ยงข้าวกูที่ภัตตาคารตูลู ครั้งนี้กูเลี้ยงข้าวมึงที่บ้านมึงไม่ว่ากูนะ กูอยากให้มึงรู้ว่าบ้านกูอยู่ไหน
โอ้ยพี่ผมจะว่าพี่ทำไม กับข้าวที่บ้านอ่ะถูกปากกว่าร้านอาหารอีก อีกอย่างผมเป็นคนขับแกร็บกินอะไรง่ายๆอยู่แล้ว
เฮ้ย คราวที่แล้วอ่ะมึงต้องไปส่งของต่อพี่ก็ต้องทำงาน ยังไม่ได้ดื่มกันดีๆเลยวันนี้อ่ะ ต้องจัดกันให้หน่อยนะ ที่รัก ไปเอาเบียร์มาหน่อยสิ
พี่ก็ไปเอาเองสิ ที่บ้านเกิดเรื่องขนาดนี้ ยังมีอารมณ์มาดื่มเบียร์อีก
ก็ผมกำลังหาทางออกอยู่ไง คุณจะบ่นทำไม ไปเอามาไป
พี่ฟูครับ มีปัญหาอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรมึงไม่ต้องสนใจหรอก
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
ใครมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ทั้งเบียร์ทั้งกับแก้ม ก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนี่
นี่พวกคุณหาบ้านผมเจอได้ยังไงเนี่ย
ก็มึงจ่ายเงินไม่ครบสักทีอ่ะกูก็ต้องตามมึงมาถึงบ้านดิทำไม มึงอยากมีปัญหาเหรอ
เงินอะไรเหรอพี่
เองไม่ต้องสนใจหรอก
มันน่ะ ขับรถชนน้องเมียกูตอนนี้ยังนอนที่โรงพยาบาลอยู่เลย
ก็ผมจ่ายคุณไปแล้วสองแสนไง เหลืออีกแสนนึงผมกำลังหาวิธีอยู่
นี่มึงหาวิธีแล้วเหรอ มานั่งแดกเบียร์กับเพื่อนมึงนี่นะ ถ้าวันนี้มึงไม่จ่ายเงินให้กูแสนหนึ่งกูไม่ไปไหนทั้งนั้น
พี่ฟูครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ มีอะไรค่อยๆเคลียร์กันแล้วกัน
เนี่ยเหรอเพื่อนรักของพี่ พอเห็นเรามีปัญหานิดนึงรีบชิ่งเลยนะ
เหมย คุณหยุดพูดเลยนะ หยง มึงกลับมาทำไมอีกวะ
พี่ฟูครับนี่เป็นเงินแสนหนึ่งพี่เอาเอาไปใช้ก่อนนะครับ ไว้พี่มีเมื่อไหร่พี่ค่อยคืนผมแล้วกัน
ไอ้หยง มึงไปเอาเงินมาจากไหนวะ
สองสามปีมานี้อาชีพขับแกร็บรายได้ก็ไม่เร็ว ผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก พี่เดือดร้อนอย่างนี้ผมจะไม่ช่วยพี่ได้ยังไง
ไอ้หยง
ขอโทษนะครับพี่ฟู่ที่ผมทำแบบนี้
พี่ฟูครับนี่มันเรื่องอะไรกันครับ แล้วเขาคือ
คุณโชค เพื่อนพี่เป็นไงบ้าง ไอ้โชค ไอ้หยงอ่ะมันเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งของพี่นะเว้ย มึงก็เห็นแล้วนี่ตอนนี้มันขับแก๊ปอยู่ พี่อยากช่วยมันว่ะ
ผมอะรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนพี่ และพี่ก็อยากช่วยเพื่อน แต่พี่นี่ไม่เจอเขามาห้าปีแล้วนะ กาลเวลามันเปลี่ยนไป จิตใจคนมันก็เปลี่ยนได้นะพี่ หรือไม่ผมขอลองใจเขาดู
ไม่ได้ว่ะเรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วย
พี่ บริษัทเราเราก่อตั้งมาด้วยกันมันยากเย็นแค่ไหนพี่เองก็รู้อยู่แก่ใจ ถ้าพี่ไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็ไม่เห็นด้วยกับพี่ ที่จะเอาหยงเข้ามาร่วมงาน
นี่คุณโชคเป็นหุ้นส่วนพี่เอง หยง ต่อไปมึงไม่ต้องขับแกร็บแล้วนะ มึงมาช่วยงานที่บริษัทพี่น้องไทย เราจะสู้ไปด้วยกัน ไปวันนี้ฉลองกันหน่อย ที่รัก ไปทำกับข้าวเพิ่มให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะที่ให้โอกาสหยง ผมเชื่อว่า หยงจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง มาชนแก้ว